ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับโชว์รูมรถยนต์ค่ะ UK Auto Center นะคะ วันนี้นะคะเราพาลูกค้านะคะ มาชมรถสุดหรูนะคะ เป็นรถสุดหรูจริงๆนะคะ ในสไตล์แบบครอบครัวเลยนะคะ ความสะดวกสบายเนี่ยต้องบอกว่ากว้างแล้วก็โอ่อ่ากว้างขวางนะคะ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเลยนะคะ กับ Alphard ค่ะ รถใหม่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ สีค่อนข้างสวยมากๆนะคะ สี red เลยนะคะค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบคันเป็นรถที่เป็น full option นะคะ เป็น ALPHARDSC Package รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ไฟค่อนข้างสวยหรูนะคะ LED 3 ดวงค่ะ สีค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน Max 18 นะคะ สีนี้ค่อนข้างให้ความสนใจมากๆนะคะ ลูกค้าของเราพร้อมชมได้แล้ววันนี้นะคะ วันนี้เราทำโปรโมชั่นค่ะ ดาวน์พิเศษเพียงแค่ 690,000 เท่านั้นนะคะ ออกรถได้เลยทันทีค่ะนะคะ ส่วน rate การผ่อนนะคะ ต่อเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างราคาสุดคุ้มมากๆ เพียงแค่ 49,000 นะคะ 60 เดือนด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ กับรุ่นนี้ที่โชว์รูมขายดีมากๆนะคะ ปล่อยกันได้เรื่อยๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถ ตู้สุดหรู VIP นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็จะมีการแต่งนะคะที่เป็นกั้นกระจกก็ส่งมอบให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะ มีครบทุกสี เบาะด้านในเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะคะ หรือว่าจะเป็นรถ แนวแบบท่านผู้บริหารใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ออปชั่นภายในก็จะเป็นลายไม้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าช่วงล่างแล้วก็ระบบของตัวรถเนี่ยทำมาค่อนข้างดีมากๆนะคะ นุ่มนวลนั่งแบบนิ่ม เลยนะคะ สุดๆค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นรถตู้ที่ค่อนข้างเบาะนะคะ จะนั่งค่อนข้างสบายนะคะ ทั้ง คนขับด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์และหนังค่อนข้างจะเป็นหนังแบบเต็มตัวนะคะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ หลังคา panoramic roof นะคะ ครบเลยค่ะ ไฟนะคะสามารถเปลี่ยนสีได้ ที่สำคัญนะคะ ระบบที่ตอนนี้ ให้ความสนใจมากๆนะคะ ลูกค้าใช้ดีกันสุดๆ ก็จะเป็นระบบฟอกอากาศแบบนาโนด้วยนะคะ ค่อนข้างครบนะคะ ครบทุกสีนะคะ ส่วนสีนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากชมนะคะ ก็เรียนชมได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม UK Auto Center ของเรานะคะ สีค่อนข้างสวยโดดเด่นมากๆนะคะ พร้อมส่งนะคะ ทันทีวันนี้ดาวเพียง 690,000 เท่านั้นนะคะ ที่ UK Auto Center นะคะ ถนนพัฒนาการ 14 ค่ะนะคะ นอกจากนี้แล้วโชว์รูมของเรานะคะ ยังมีรถหลากหลายแบรนด์นะ เดี๋ยวสาดกล้องให้ชมกันนะคะ เกือบทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bentley นะคะ Porsche นะคะ Cayenne นะคะ ใหม่ป้ายแดงนะคะ พร้อมกับรถที่เป็น สุดหรูนะคะ เป็น Used Car Premium ระดับ VIP นะคะ มากมายให้ลูกค้าได้เลือกกันหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ Porsche Panamera นะคะ Boxster 718 นะคะ หลายรุ่นด้วยกันค่ะ ยังไงเรียนเชิญนะคะ เข้ามาได้ที่ UK Auto Center ของเรานะคะ ครบที่นี่จบที่เดียวเลยนะคะ วันนี้นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีศูนย์บริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ครบดูแลครบวงจรค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งบริการของเรานะคะ กับเครื่อง Plug-in K-Bar นะคะ ที่มีทีมช่างเนี่ย รองรับนะคะไปติดถึงหน้าบ้านเลย รองรับสำหรับรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้าพลังงานทางเลือกใหม่ 100%นะคะ ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์ทำสีนะคะ ตัวถังครบวงจรค่ะ ที่ UK Auto Center ของเรานะคะ ยังไงสอบถามได้เลยที่ @UKAutocenter นะคะ สวัสดีค่ะ